สวัสดีครับ อยู่กับเด็ด ch เหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้ก็ปาป้อแม่ปี้น้องมาจ้วยขึ้นฟางส่งตามออเดอร์นะครับ ฟางอัดก้อนนะครับ ทีมงานอัดฟางขายครับ บ้านหัวขัว ตำบลสบบง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยานะครับ ครับ ใส่กันสูงๆ แบบนี้เลยครับ เที่ยวละ 100 ก้อนนะครับ ส่งตามออเดอร์นะครับ แสงเข้าครับเมื่อกี้ครับ แบบนี้ได้นะครับ ส่งตามออเดอร์นะครับ ใส่กันสูงๆ จริงเลยนะครับ คนเรียงอยู่บนรถก็ต้องมีความชำนาญพิเศษนะครับ นี่ผ่อตรงหน้ารถครับ 100 มัดนะครับ นี่ครับ สูงๆ เลย ทีมงานของเราก็อยู่บ้านหัวขัว ตำบลสบบง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยานะครับ นี่ครับ ให้ดูรอบรถเลยครับ สูงๆ นะครับ แต่ละเที่ยวก็ส่ง 100 มัดนะครับ 100 มัดครับ รับออเดอร์เที่ยวหนึ่งก็ 100 มัดเลยนะครับ เวลาส่งก็ส่งตามออเดอร์เลยครับ นี่ครับ มันก็มีอุปสรรคปัญหาอยู่นะครับ บางทีก็รถจ๋ม บางทีก็ล้มนะครับ บางทีก็ล้ม ต้องเรียงใหม่กันนะครับ เอาครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณป้อแม่ปี้น้องทุกๆ คนนะครับ ที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะใดก็จะบ่ลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ